5 คนสุดท้ายค่ะทุกคน
06 ดรีมแมนด้าพรสุพัฒน์ประทุมวัน
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือ
คนแรกเลยนะครับน้องโอลิฟจากมิสแกรนด์นครพนม น้องเนสประกายเพชรครับมิสแกรนด์น่าน
ไม่เป็นไรเราไปต่อ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่แจงก็อยู่ในงานมิสแกรนด์เชียงใหม่รอบ final แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะรู้แล้วว่าใครอ่ะจะเป็นคนได้มงกุฎไป แล้วก็ดอกไม้นะคะจาก NSC Clinic นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่งตรงมาจากกรุงเทพเลย ก็ส่งมาให้มิลินเนาะ ต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่มิลินอ่ะเขากำลังแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน มาลุ้นกันว่าพี่มิลินจะได้มงกุฎไปหรือเปล่าไปดูข้างในกันค่ะ อุ้ยวันนี้พี่อุ้ยมาเชียร์พี่ลินด้วยอ่ะ
มาเชียร์มิลินตื่นเต้นแทนมิลินมาก
พี่ว่ามงปะ
แน่นอนต้องมงแน่นอนเพราะว่า ฉันมาแล้วต้องมง
ต้องบอกก่อนว่าพี่ปุ้ยอ่ะเคยเป็นแฟนเดย์พี่มิลินนะ
ใช่วันนี้มาเชียร์แฟนเดย์แรกอุ้ยตื่นเต้นแทนจริงขนลุกไปหมดแล้วเองเดินเข้ามาไม่จะปวด
อ๋อ บอกก่อนนะว่าถ้ามิลินมงนี่คือเรียกไม่หานะทำไงเนี่ย
เออทำไงเนี่ย ยังไงกัน
ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ
ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ
พี่อุ้ยก็มาเชียร์เนาะเพราะว่า
อยากเจอมิลิน
อยากเจอเดี๋ยวรอจบงานเราอาจจะได้เจอ
ยังไม่ได้เจอมิลินเลยนี่เจอยังครับ
ยังเลยจ้ะ ก็ยังไม่เจอจ้ะขอบคุณมากที่มาเชียร์วันนี้เนาะเดี๋ยว
ยินดีมาก
จะให้พี่อุ้ยกรี๊ด
ได้
นี่ซ้อมคอรอเรียง ไม่ซ้อมคอหมายถึงว่ายุบอะ
เรียบร้อยพอมาเจอแจงจะต้องแบบ
เฮ้ย อะไร โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะ ทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเป็นรอบที่แบบว่าเปิดตัวนะคะซึ่งตอนนี้กองเชียร์เราอะเยอะมากนะคะ นี่แพนให้ดูแพนให้ดู บอกเลยนะคะ ใส่มาหลายกระป๋องเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าพี่มิลินอ่ะจะคว้ามงกุฎมาได้ไหมนะคะไปเดี๋ยวไปดูเขาเปิดตัวกันเลยดีกว่า
MGGM 14 มิลินโพคินยินจง
เมื่อกี้นะคะ รอบชุดว่ายน้ำผ่านไปแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าพี่มิลินเต้นโคตรเซ็กซี่เลย ปกติเนี่ยไม่ค่อยให้ใครเห็นนะชุดว่ายน้ำอ่ะแต่วันนี้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ และจะบอกว่าพี่มิลินเข้า top 10 แล้วค่ะทุกคนนี่ฝากเชียร์ในรอบต่อไปด้วยว่าจะเข้า top 5 หรือเปล่า โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดราตรีดีกว่านะคะ คะตอนนี้นะคะพี่มิลินก็เดินรอบชุดราตรีไปแล้วนะคะ แล้วก็เขาไปพักหลังเวทีเนาะระหว่างนี้พี่เจจะพามาเดินดูป้ายไฟที่เราอะทำกันนะคะแม่ มิลินนี่แต่ว่าตอนนี้ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าไฟมันจะสะท้อนขึ้นไปบนเวที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะได้เห็นตอนแบบประกวดเสร็จแล้วอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากเลยรู้ไหมว่าพี่แจงเหงื่อมือเนี่ยออกไปหมดเลยทุกคนมันตื่นเต้นแทนนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามิลินจะเข้า top 5 หรือเปล่ากดไลค์ให้มิลินเยอะๆค่ะทุกคนมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ 5 คนสุดท้ายค่ะทุกคน
06 ดรีมแมนด้าพรสุพัฒน์ประทุมวัน
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือ ต่อไปขอแสดงความยินดีกับ MGCM 05 ค่ะ แพรพลอยชลิดาสุทธิทศธรรมค่ะ
MGCM 08
MGCM 11 ชิดใหม่สุพิชาฟังอารมณ์ค่ะ
และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายมิสแกรนด์เชียงใหม่ 2024 เป็นคนสุดท้ายได้แก่หมายเลข
หมายเลข
อะไรดีครับ ได้แก่ MGCM 15 ลูกปลา
ตอนนี้นะคะพี่มิลินไม่เข้ารอบ 5 คนนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะ
ประเทศและทั่วโลกเธอจะอีกหนึ่งคน ที่จะนำความเป็นเชียงใหม่ ที่สำคัญครับ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเขากำลังจะประกาศอันดับแล้วว่าใครจะได้มงนะคะถ้าใครได้ก็
เธอจะมีหน้าที่ในการไปคว้าบอบนประเทศไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะและนี่คือสาวงามผู้เข้าประกวดนะคะ
ยินดีด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์มิลินข้างหลังแล้วกันเนาะ
5คนสุดท้ายค่ะของมิสแกรนด์
มิสแกรนด์เชียงใหม่ 2024 ได้แก่หมายเลข MGCM 06
ขอเสียงปรบมือให้กับ
การแข่งขันทุกคนคือคู่แข่งพี่น้องทุกคนคือครอบครัวขอบคุณทุกจังหวัดที่ให้เกียรติมิส
เอ็นดู ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม เดี๋ยวไปดูป้ายไฟกัน
2024 ขอบคุณแทนทีของเราด้วยครับ
อะไร เฮ้ย แล้วทำไมมันหลุดอย่างนั้นอ่ะ
และซีนต่อไปครับขอเชิญตัวแทนของแต่ละจังหวัดผู้เข้าประกวดที่ได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญเลย
ดีแล้ว
ร่วมบันทึกภาพนะคะ
คนแรกเลยนะครับน้องโอลิฟจากมิสแกรนด์นครพนม น้องเนสประกายเพชรครับมิสแกรนด์น่าน
ไม่เป็นไรเราไปต่อ
มิสแกรนด์น่าน
ทิชชู่
น้องจี
มีทิชชู่ไหม
กับมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนครับสาวสวยซึ่งวันนี้เสียงดีมากนะ
ทิชชู่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กับน้องจันเจ้าปิยรดาบายุเวศมิสแกรนด์พิจิตรครับ
นี่มีป้ายไฟด้วยป้ายไฟ
สักเพลงได้ไหมคะ
เขาบอกว่าขอสักเพลงคืนนี้ครับจันเจ้าครับไปไฮซีนไหมครับ
ก็มา
ไปไหมครับจันเจ้า
เอาไหม
ไปไหมถ้าไปพี่กันกับพี่กิฟขอหนึ่งเพลง
คน
ค่ะ
แต่ต้องถามคุณแม่เขาก่อน
สวยไหม
คุณแม่ส้มๆครับ
สวย
พาลูกสาวไปไฮซีนด้วยไหมครับ
นี่มีดอกไม้ด้วย
เอามีงานพรุ่งนี้ถ้าใครอยากฟังเพลงของจันเจ้า
ดีใจทุกคนมาเชียร์
อ่ะ
ติดตามได้ทาง TikTok
อันนี้คลินิก NSC ส่งมาให้
เรียนเชิญทุกท่านร่วมบันทึกภาพด้วยกันนะคะ
พูดไม่ออก ตื้นตันแต่รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วถ้ามันไม่เข้ารอบเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแต่แบบ
ขอบคุณพีดีทุกจังหวัดด้วยนะครับเป็นแม่โอชิครับขอบคุณพี่อเล็กซ์ครับขอบคุณ
ที่ร้องไห้เนี่ยคือแบบ สงสารคนมาเชียร์แล้วก็แบบคนตัดชุดให้คนมาแต่งหน้าทำผมเปลี่ยนลุคให้ 2-3 ลุคอะไรเงี้ย
พี่ชวนพี่บอครับขอบคุณคุณสนุกขอบคุณคุณหนุ่ยขอบคุณทุกท่านเลยนะที่นี้ขอบคุณพี่กฤษนะครับและมีใครอีกขอบคุณพีดี
ก็เลยแบบรู้สึกแบบตื้นตันมากๆและน้องๆก็คือแบบลงจากเวทีไปปุ๊บทุกคนจับมือแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ย
มากับคุณบีครับกับมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะครับมีใครอีกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมจาก นนทบุรี
ไม่เป็นไรนะจ๊ะไปต่อนะคะ
ต่อแต่รอดูก่อนว่าจะไปที่ไหนดีใช่
ว่าจะ จังหวัดไหน เป็นไงบ้างวันนี้
เพราะรู้สึกว่าตอนแรกอะไม่ได้เสียใจเรื่องบนเวทีเพราะรู้สึกว่าไม่ได้พลาดอะไร
ใช่
รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วแต่ที่เสียใจไม่ใช่ว่าเสียใจหรอกมันตื้นตันมากกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าทุกคนมาเชียร์เราแบบนึกถึงตลอดเลยนะว่าการไลฟ์สดจะต้องมีคำว่าเจมี่หรือมิลินมิลินมิลิน14 14 14อะไรเงี้ย แล้วแบบได้ยินเสียงกรี๊ดด้วยมันทำให้เราแบบยิ่งก้าวอ่ะยิ่งแบบใส่เต็มที่เต็มแม็กอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าทำเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่คอย support สนับสนุนเรามาตลอดเลย
แล้วก็ขอบคุณคนตัดชุดด้วยคือแบบเขาทำเต็มที่อ่ะ
อดหลับอดนอนนะไม่เป็นไรเราก็ให้กำลังใจกันตลอด
มีทั้งหน้าผมอะไรด้วยแบบว่าไปสนับสนุนเขาด้วย
ก็นี่ป้ายไฟของเรานะคะมิลินสวยมาก
ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณคนในด้อมข้าวซอยที่ทำให้ที่ donate ช่วยกันเยอะมากๆทุกคนให้กำลังใจมิลินเยอะมากเลยแบบตื้นตันแล้วก็ทำให้แจงด้วยแบบหลายๆอย่างด้วยไหนจะพาไปกัดไปส่งไหนจะไปรับแม่ไหนจะแบบทำป้ายโอ้โหเป็นธุระให้เยอะมากแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังอยากทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดถ้าไม่มีเขาถ้าไม่มีทุกคนที่คอย support มันก็หนัก
ถือว่าเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
ไม่เป็นไรเพราะว่า สวย สวยไง
เป็นยังไงบ้างทุกคนฝากคอมเมนต์นะคะว่าทุกคนไปต่อหรือพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอกเลยนะ
ฝากติดตามพวกเราต่อไปนะทุกคนไม่ว่าจะช่องทางไหนนะเพจ Facebook TikTok นะทุกคน
ติดตามเราไปนานๆนะคะ
ก็มิลินจะไปลงเวทีไหนอีกก็รอดูแล้วกัน
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
กดกระดิ่งเยอะๆคอมเมนต์เยอะๆนะจะได้มีกำลังใจไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณ NSC Clinic นะคะ